สวัสดีครับ วันนี้ ไม้ GOSEN นะครับ GOSEN Japan นะครับ เข้ามารุ่นนี้เข้ามาสี่ไม้เท่านั้นนะครับ ชื่อว่ารุ่น GOSEN GRAENERGY PRO นะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ น้ำหนัก 85 กรัมนะครับ ก้านกลางนะครับ ครับ หัวกลางนะครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ หน้า sweet port กว้าง นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ แถมเอ็นแถมพันด้ามพร้อมขึ้นให้นะครับ GOSEN Japan นะครับ พวกนี้จะรับได้ถึง ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ เหลือสี่ไม้นะครับ เหลือสี่ไม้นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ